เออ อาราธนาศีลเบิ่งได้บ่
มายัง ภันเต หอยทะเลซื้อมาเป็นถุงเป็นถุง เครื่องปรุงอย่าได้ขาด ขวดละ 12 บาท น้ำจิ้มหอยแครง กินกับเหล้าแดงยาจามะ
ตอนที่สอง
เอาวิสุงวิสุง ไม้ยูงสูงกว่าไม้ยาง
มันต้นใหญ่
ไม้ตะเคียนล้มทับทาง รถอ้อยไปไม่ได้ ยาจามะ
บ้านนี้ว่าถวายสังฆทาน
ถวายสังฆทาน
จบเข้าใส่บาตร สุทินนัง
สุดที่เป็นตาซัง
แปลไปเลยบ่ได้นี่
แปลโลดละหลวงพี่
เออ แปลก็แปล สุทินนัง
สุดที่เป็นตาซัง
วะตะเมธานัง
ให้แล้วก็บ่ยัง
เอา อาสวักขยาวหัง
จักเอาไปเฮ็ดหยัง
นิพพานังโหตุ
คือบ่มีแนวซื้อบุ
อุ้ย สาธุ
อยู่ในคู
สาธุ
อยู่ในคู
อนุโมทามิ
บักแตงโมกับข้าวเจ้ามะลิ
โอ้โห แปลเก่ง อาว่าศีลห้าเบิ่งบัดนี้
ศีลห้า
เออ
ศีลห้า
ข้อหนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง ปาณา ห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ ฆ่ามาวัดไม่เป็นไร
เออ
ข้อที่สอง อทินนา ห้ามไม่ให้ลักทรัพย์ ถ้าเจ้าของเขานอนหลับ ลักได้ตามสบาย
ข้อที่สาม
ข้อที่สาม
กาเม
กาเม กาเมห้ามไม่ให้เล่นชู้
ไม่ดี
ถ้าผัวเขาไปซาอุฟาดแม่มันลงไป
ข้อที่สี่
ข้อที่สี่ มุสาวาทาเว มุสาห้ามไม่ให้ตั๋วพี่ตั๋วน้อง
แม่นแล้ว
ตั๋วได้เงินได้ทอง ตั๋วได้มันลงไป
ข้อที่ห้า
ข้อที่ห้าว่าไงหลวงพี่
สุรา
บ่ว่าบ่ได้บ่ข้อนี่
บ่ได้
เบิดสองแบนนะเด้
สองแบนก็ต้องว่า
เออ สองแบน
ให้มันครบห้า
สุราห้ามไม่ให้กินเหล้า ถ้ามีเงินซื้อเขากินได้ตลอดไป
เออ